จากคลิปที่แล้วนะคะเราว่ากันด้วยเรื่องของท่าทางที่น่าเชื่อถือ ในคลิปนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของท่าทางที่เป็นที่รัก เวลาที่เราพูดอะค่ะบางครั้งบางทีเราไม่รู้ตัว ท่าทางอะไรที่จะทำให้คนเกิดภาวะต่อต้านเรา ท่าทางที่มันเป็นกายภาพปิดนะคะไม่ว่าจะเป็นยืนกอดอกการยืนทิ้งขาองศาหน้า นะองศาหน้าของเราเนี่ยลองดูนะคะถ้าครูยืนอย่างเงี้ยแล้วฟังคน เป็นไงคะอยากโบกเลยไหมคะ บางทีเราแบบเราไม่ได้คิดอะไรเราไม่ได้คิดไม่ดีแต่เรายืนแบบเนี้ย หรือเวลาเขาพูดมาเราก็ลอยไปไม่ทำตาไม่มองเขาตาเราไหลออกไปแล้วไม่สนใจเขาหรือหน้านิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆเราไม่ได้คิดอะไรเลย แต่คนเขาก็ไปตีความจากกายภาพของเราจากประสบการณ์เก่านะพวกคนเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า 55% อยู่ที่ท่าทางไอ้ 55% นี้มาจากไหน มาจากการที่เรามีประสบการณ์เก่าเช่นสมมุติว่าเราเห็นคนทาปากแดงในทีวีก็เป็นตัวร้ายถูกไหมคะมายารัศมีนี่ฟาดปากแดงมาอย่างเงี้ยเราก็จะไปจำละความทรงจำเราจำมาแล้วคนตาชี้ตัวร้าย คน ใส่สูทดูทางการคนใส่ระบายระบายเอ้ยดูเป็นคนดีนี่คือ วูบแรกครูไม่ได้บอกว่าเราอย่า เรากำลังตัดสินคนด้วยภายนอกแน่นอนค่ะเราไม่ควรตัดสินเขาด้วยภายนอกแต่มันห้ามไม่ได้ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ว่าวูบแรกของคนเนี่ยมันจะมองกันแบบนั้นฉะนั้นนะคะท่าทางที่ได้รับการวิเคราะห์มาแล้วว่าเป็นท่าทางวูบแรกที่ใครเห็นก็พบว่าเป็น negative นะคะก็คือท่าทางที่เอามือใส่ไปในกระเป๋ากางเกงเอามือซ่อนไปข้างหลังนะคะเอามือนะคะกอดอกและที่สำคัญคือยืนทิ้งและเงยหน้า นะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงคือแววตา แววตาที่เวลาเรามองคนบางทีเราขี้เกียจไง เราขี้เกียจสมมติเขาคุยกันอยู่ตรงนี้เราก็หันไปมองแบบนี้คือขี้เกียจหันหน้าไปหาเขาหรือขี้เกียจหันตัวไปหาเขาเราใช้การมองแบบนี้ คนนี้พูดนี้เราก็หันไปมองนี่ที หนูไม่เข้าใจเลยค่ะทำไมคนเกลียดหนู ถ้าเห็นตัวเองสักหน่อยจะเข้าใจอย่างกระจ่างเลยเพราะมันคือการมองหางตาค่ะ นั้นท่าทางที่จะทำให้คนรักเราง่ายมากเลยเบื้องต้นคือยิ้ม แต่เราไม่ได้ต้องให้ว่ายิ้มตลอดเวลามันก็จะดูเพ้อเจ้อถูกไหมคะเดินไปไหนแล้วยิ้มตลอดเวลาดูน่ากลัวดูปลอมถูกไหม ยิ้มในที่นี้ของครูคือการให้เรายกแก้ม นะคะ ลองพูดคำว่า e ค่ะ e เราลองจับตรงนี้นะคะแล้วพูด e e นะคะเบาๆเราจะรู้สึกแก้มเราถูกยกขึ้นใช่ไหมคะให้เราอยู่แค่นี้ค่ะเวลาเราพูด ลองยกคำว่า e ไว้แล้วเราลองพูดสวัสดีค่ะชื่อครูง้อรสสุคนกองเกตค่ะโดยให้แก้มเรายังอยู่ในตำแหน่ง e อยู่ลองดูนะคะ e สวัสดีค่ะชื่อครูง้อรสสุคนกองเกตค่ะเห็นไหมคะแค่นี้ค่ะแค่เราเผยหน้าให้เรายกขึ้นหนึ่งหน้าจะดูสวยขึ้นหน้าจะดูเด็กลงและที่สำคัญก็จะดูเป็นมิตรแล้วมันจะช่วยเรื่องเสียงด้วยรู้ไหมคะเพราะเวลาที่เรายกแก้มมันทำให้ช่องในกะโหลกของเราในช่องปากของเราอ่ะมันมีพื้นที่สำหรับเก็บลมหรือการก้องกังวานของลมถือถ้าเกิดสมมุติว่าครูเงาะเนี่ยไม่ยกแก้มครูเงาะเอาแก้มลงเสียงจะเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะชื่อครูเงาะรสสุคนกองเกตค่ะ แล้วพอครูเงาะยกแก้มยกนิดเดียวสวัสดีค่ะชื่อครูเงาะรสสุคนกองเกตค่ะสวัสดีค่ะชื่อครูเงาะรสสุคนกองเกตค่ะสวัสดีค่ะชื่อครูเงาะรสสุคนกองเกตค่ะมันจะมีความก้องกว่า นึกออกไหมคะฉะนั้นให้เรายกแก้มเล็กน้อยนี่คืออันที่หนึ่งนะคะ เจอกันเอาให้เห็นแต่สำคัญที่สุดคือการไหว้ ถ้าเราเจอใครบางทีค่ะวันนี้ครูเงาะเพิ่งไปเจอมาเลยคนเดินมาหาเป็นเด็กน้อย นะคะเขาจะมาหาครูแล้วจะมาขอครูถ่ายรูปเดินมาท่านี้เลยค่ะ สวัสดีครับ อย่างนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะไหว้นะแต่เขาไหว้นะสวัสดีครับ เราเห็นเราก็โถพ่อคุณตื่นเต้นหรอแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะไปคิดอย่างนี้ว่าโอ้เขาตื่นเต้นบางคนอาจจะตีความผู้ใหญ่บางคนอาจจะตีความเอ๊ะเธอไม่ให้เกียรติฉันหรือเปล่า ถูกไหมคะแต่อันนี้ของเขาคือเขามาแบบมาขอเราถ่ายรูปเขาคงตื่นเต้นแหละถูกไหมฉะนั้นเราอะค่ะต้องระมัดระวังการไหว้บอกราคาของชีวิตนะคะ การไหว้บอกราคาของชีวิตเลยนะและเป็นการลงทุนที่ราคาต่ำมากสำหรับเราไหว้และยิ้มเป็นการลงทุนในราคาที่0 บาท แต่สิ่งที่ได้กลับมามหาศาล อ่ะเราค่ะลองฝึกค่ะการไหว้นะคะเอามือขึ้นมาแบบนี้นะ เป็นประนมจะรีบไปเลยแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดหรือจะตูมเล็กน้อยเป็นบัวตูมเล็กน้อยนะไม่ต้องถึงกับตูมขนาดนี้นะคะนี่เปล่งขนาดนี้นี่พร้อมบานมากเลยนะคะเอานิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้นะคะแล้ววางไว้กลางวางอก แล้วเวลาก้ม เราจะก้มโดยที่เอาศีรษะหามือพูดง่ายๆคือเอาหว่างคิ้วเราเนี่ยนะคะหว่างคิ้วเนี่ย แตะนิ้วชี้ เอาง่ายๆแค่นี้เลยนะคะแต่ยังไม่ใช่ขึ้นมาสวัสดีครับ <laughs> ถูกทุกข้อครูบอกว่าให้แตะหว่างคิ้วไม่ใช่นะคะเราจะต้องก้มลงมาหา ปลายนิ้วของเราเป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะเรายิ้มเราเจอผู้ใหญ่ปุ๊บเรายิ้มแล้วเราก้ม สวัสดีค่ะเห็นไหมคะก็จะทำให้ทีท่าของเราดูมีราคาขึ้นมา ลงทุนกับการไหว้สักหน่อยค่ะนะแต่ไม่จำเป็นต้องช้าแบบ บางคนก็บอกอ่ะจะหมดเวลาแล้วผ่านไป1 นาทีแล้วยังไม่เงยเลยถูกไหมคะเอาให้มันพอควรอะไรทุกอย่างที่ในหลวงบอกค่ะเศรษฐกิจพอเพียงมันหมายถึงความพอดีพอเหมาะในทุกอย่างค่ะนั้นเราไม่ใช่สวัสดีค่ะอันนี้ก็ไม่ถูกเราก้มเราไหว้นึกออกไหมคะพอเจอปุ๊บ สวัสดีค่ะ โอเคไหมคะ อันต่อมา นอกจากไหว้แล้ว ท่าทางล่ะ เวลาที่เราพูดเรายังใช้ power sphere ของเราอยู่เหมือนที่เราเรียนกันก่อนหน้า ทีเนี้ย สิ่งที่ควร เลี่ยงเลย คือการที่เรายืนแบบหนีบแขน หนีบแขนเนี่ยสมมุติว่าเรายืนหนีบเนี่ยแล้วเราพูดเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกเลยเห็นไหมถ้าคุณลองพูดแล้วคุณหนีบแขนเนี่ยเป็นไงคะความรู้สึกคือ คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณรู้สึกเหมือนครูกลัวอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะครูกำลังปกป้องตัวเองอยู่การหนีบแขนหรือบางคนชอบยืนเอาแขนไปไว้ข้างหน้าแบบเนี้ย แล้วก็พูดแบบเนี้ย ตัวเนี่ยเห็นไหมตัวมันมีอาการหนีคนที่พูดเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรารังเกียจเขาหรือเรามีความกลัวบางอย่าง นะเหมือนที่ครูบอกในคลิปที่แล้วว่าถ้าเกิดมีความกลัวคนที่เขามีความอยากร่วมงานกับเราเขาก็จะระแวงเราแล้วว่าเอ๊ะคนนี้ใช้การได้ไหมทำไมเขาดูไม่มั่นใจในตัวเองเอ๊ะฉันจะไว้ใจเขาได้หรือเปล่านะคะนั้นเวลายืนเนี่ย เปิดช่องแขนไว้ไม่ใช่ต้องกางนะคะเปิดธรรมดาเหมือนเราทิ้งสบายๆแล้วเราก็พูดกับผู้ใหญ่อธิบายไปถ้าคุยกันสองคนนะคะก็พูดกันแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือการโน้มตัวนะคะให้เราโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะเวลาเราคุยเนี่ยโน้มตัวแล้วเราก็คุยเอียงศีรษะ ฉะนั้นเวลาเราคุยกับใครก็ตามอย่าประจันหน้าเลี่ยงได้เลี่ยงแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เราก็โน้มตัวแสดงความอ่อนน้อมไม่ใช่โน้มตรงนะคะโน้มเอียง มันคือโน้มและเอียงเล็กน้อยในการฟังนะคะสิ่งที่จะดีมากเลยก็คือถ้าสมมุติว่ายืนกันเป็น45 45 แบบนี้ไม่ฟรอนต์ไม่เผชิญหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่ แนวราบแบบนี้แต่เป็นการยืนแบบนี้นะคะสมมุติว่า กล้องคือคนที่ครูคุยด้วยสมมติครูยืนคุยครูก็จะคุยแบบนี้อ๋อค่ะเป็นแบบนี้อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะเป็นแบบนี้นึกออกไหมคะแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าการโน้มตัวไปข้างหน้าบ่งบอกถึงการตั้งใจฟังนะการให้เกียรตินะคะแล้วเราไม่จำเป็นต้องก้มแบบนี้นะคะเราก้มแบบเห็นไหมดูตัวครูนะคะตัวครูเนี่ยจะตรง ไม่ใช่งอแบบนี้ตรงน้อมเป็นการให้เกียรติแต่เราก็ยังคงเฟิร์มในตัวของเราอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ครูอยากให้ลองฝึกนะคะยิ้มไปพูดไปใช้มือใช้ไม้อะไรของเราไป ถ้าเราหยุดฟัง ถ้าหยุดฟังเรามีจุดหยุดอยู่2จุดคือจุดหยุดกลางลำตัวก็ได้เวลาผู้ใหญ่พูดหรือคุยกับใครก็ตามพอเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเราก็เอามือของเราหยุดไว้กลางลำตัวแบบนี้เราก็นั่งฟังอ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะก็ได้พอถึงตาเราพูดเราก็เอาไปใช้ แล้วก็มาพักไว้ตรงนี้แต่ถ้าฟังยาวๆเขาพูดยาวๆเราสามารถจับไว้ตรงข้อมือเหนือนาฬิกาของเราเนี่ยค่ะจับไว้แล้วเราก็โน้มตัวฟังอ๋อค่ะ ได้ค่ะอ๋อค่ะได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ก็คือทีท่าการพูดที่ทำให้คนรู้สึกรักและเอ็นดูเพราะเราให้เกียรติเขาก่อน ตัวสุดท้าย คือการพยักหน้า นะคะพยักหน้ารับซึ่งจริงๆอะค่ะมันคือธรรมชาติถ้าเราฟังเขาจริงๆเราจะพยักหน้าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสมมุติเวลาใครพูดมาเราก็อ๋อค่ะอืมค่ะ นะคะเราจะพยักหน้าน้อมรับสิ่งที่เขาพูดนั้นถ้าเกิดสมมุติเราฟังปุ๊บแล้วเราไม่อะไรเลยเพราะเราอยู่ในหัวของเราไง มันเหมือนฟังไม่ได้ฟังมันคือการไม่ให้เกียรติกันนะคะมันก็เลยทำให้ได้เกลียดขึ้นมาแทนที่จะเป็นเกียรติฉะนั้นสิ่งที่ครูอยากจะให้เราลองไปฝึกในวันนี้นะคะก็คือภาษาที่พร้อมที่จะฟังเวลาที่เราจะหันไปคุยกับใครทำยังไงคะหันทั้งตัวหันทั้งตัวแปลว่าไม่ใช่แปลว่าฟอนต์อย่างนี้คือสมมติเขาอยู่ด้านข้างก็คือหันแล้วก็โน้มแล้วก็ไปฟังเขาไม่ใช่เขาอยู่ด้านข้างแล้วเรา หางตาไปมองเขาอย่างนี้หรือบางทีหันแต่หน้า มันหันตัวไม่ได้ตามันเลยหันได้เฉียงไงคะงั้นถ้าเวลาเราหันไปปุ๊บให้เราหันเอียงตัวไปด้วยเล็กน้อยเปิดขึ้นมาแล้วโน้มตัวไปหาเขานะคะเราจะคุยกับใครหันหน้าไปหาเขาคุยกับใครหันหน้าไปหาเขาไม่เอาแบบหันหางแบบนี้อย่างนี้โอ้โห เขาตะไบเล็บรอตบเราพอดีนะคะทำร่างกายให้เป็นที่รักค่ะเปิดใจในการสื่อสารไปแล้วเกินครึ่งค่ะ